ขอโมทนาบุญกฐินทั่วทิศ จงประสิทธิ์สมดังปรารถนา จตุปัจจัยที่ได้ทำทานมาจงเกิดผลาอานิสงส์เถิดเอ่ยจิตศรัทธาสายบุญหนุนส่ง ยังมั่นคงส่งมาไม่นิ่งเฉย บ้างบอกบุญได้อุดหนุนไม่ละเลยพ้องเพื่อนเอ่ยตามเหตุปัจจัย บุญกฐินสายหมอในปีนี้ ไปทอดที่วัดหนองบัวนี่ไง ตำบลหนองบัวอำเภอปากคำไม่สงสัยนับเป็นบุญใหญ่แห่งกุศลมากมี นำโดยนายพิเชษฐ พืดขุนทด ได้กำหนดเก้าพฤศจิกาวันดี ปีพศหกสี่คราวนี้ร่วมใจสามัคคีทำดีร่วมบุญ ขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกฝ่ายทั้งเจ้านายที่ได้อุดหนุน และพี่น้องที่ช่วยการุณมาตั้งกองบุญเป็นกฐินมหาทานประสานสามัคคีทุกหมู่เหล่ารวมกันเข้าล้านกว่าบาทอาทานเหล่าทวยเทพต่างร่วมสาธุการเพื่อให้ผลทานสำเร็จด้วยดี เป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินล้านสุขสำราญทุกภัยอย่าได้มี ขอทุกท่านที่ฟังอยู่นี้ร่วมสมโมทนีครานี้ด้วยกัน ในวันนี้ วันนี้สามัคคีทวนทั่วในวันนี้สามัคคีทวนทั่วอย่ามัวรออยู่สา อยู่สาสถาท่านบ่หวั่นไหว ขอจงได้ จงได้มาหัวโมทนาสาธุการเอาเด้อ บุญกฐิน ได้ยินบ่ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับ สาธุ